รายงานผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยา เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 112 คน มีบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 17 คน สถานการณ์ปัญหายาเสพติด สภาพชุมชนรอบโรงเรียน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม การค้าขายของเก่า และการรับจ้าง จากการสำรวจพบว่าคนในชุมชนมีพฤติกรรมการดื่มสุรา เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และสูบบุหรี่ จึงอาจทำให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ทางโรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยาจึงได้ดำเนินการดูแลพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อป้องปรามพฤติกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานตามมาตรการ 5 ด้าน มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยองค์กรภายในห้องเรียนสีขาวประกอบด้วย นักเรียนแกนนำ 4 ฝ่าย ดังนี้ ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่รับผิดชอบให้การช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การได้รับมอบหมายงานของคุณครู ฝ่ายการงานทำหน้าที่ดูแลความสะอาดเวรประจำวัน ความเรียบร้อยในห้องเรียน การรักษาทรัพย์สมบัติ และการดูแลวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยในห้องเรียนและมุมอับเช่น ห้องน้ำ แหล่งมั่วสุม การสูบบุหรี่ การหลบหนีเรียน การออกนอกบริเวณโรงเรียน ฝ่ายกิจกรรม จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในระดับชั้น เช่น การแข่งขันกีฬา การแสดงศิลปวัฒนธรรม และกิจกรรมในกลุ่มสนใจของเพื่อน เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยา มีการประกาศและมอบเกียรติบัตรสำหรับห้องเรียนสีขาวดีเด่น และได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตลอดปีการศึกษา เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยาได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จากแบบข้อมูล SDQ และการออกเยี่ยมบ้าน มีการคัดกรองนักเรียน 5 กลุ่ม มีการสุ่มตรวจสารเสพติดของนักเรียน โดยประสานภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบ ทั้งในระบบคาทาสและนิสปา มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา มีการประสานความร่วมมือผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่าย เพื่อทำการบำบัดรักษาให้นักเรียนสามารถเรียนได้ตามปกติ ตามนโยบายของสถานศึกษา โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยาได้จัดให้มีคลินิกเสมารักษ์เพื่อดูแลช่วยเหลือและบำบัดนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับอบายมุข โดยได้รับการส่งต่อนักเรียนจากครูที่ปรึกษา และสุ่มตรวจคัดกรองของคณะกรรมการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง ได้จัดทำตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียน และได้มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ขึ้น เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการ มีคณะกรรมการการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยาได้นำนวัตกรรม KPSSC Model มาใช้ในการแก้ปัญหายาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน โดยมีแนวทางในการดำเนินงานที่สอดคล้องกับธรรมชาติของกลุ่มเป้าหมาย ความต้องการของสถานศึกษาและชุมชนดังนี้ K Knowledge ความรู้ที่นำไปสู่การปฏิบัติ ให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และนำไปสู่การป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดให้โทษ P Process กระบวนการส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ตามยุทธศาสตร์ S ตัวที่ 1 Solution วิธีการแก้ปัญหาหรือทางแก้ปัญหา การปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มีปัญหา หรือหากไม่มีปัญหาให้ยอมรับแนวทางการปฏิบัติตามแผนงานที่ได้ผล S ตัวที่ 2 Social สังคม มีการสร้างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วม C Coordination การทำงานประสานความร่วมมือ การมีส่วนร่วมในการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนานักเรียน โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยาดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมุ่งหวังให้นักเรียนทุกคนห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเติบโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของชาติต่อไป